สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับสาวสา ชาแนล คนผู้ให้ไงมาเลยจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้พบกับสาวสาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวสาพาพี่มาน้องมากินดึกพี่น้องเบิ่งจ้า เย็นตาโฟวุ้นเส้นเย็นตาโฟต้มยำพี่น้องน่ากินน่ากินค่ะนี่ ซื้อเพิ่นมาดอกค่ะนี่ ดึกบ่มีเวลาจ้ามื้อนี้ แซ่บๆนำสาวสานะจ้าพี่น้องจ้า นี่ จะแซ่บนัวๆนำกันค่ะก่อนจะเบิ่งคลิปนี้ฝากในอยนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้าพี่น้องจ้า มากินนำสาวสามาเลยจ้าพี่น้อง ใส่ตะเกียบกับบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อหมุนคือเด็กน้อยนี่แม่จ้า วุ้นเส้นเย็นตาโฟต้มยำ พี่น้อง เครื่องเน้นๆจ้ะ กินคนเดียวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้บ่าวเน่งบ่เข้ากล้อง
เรียกกล้อง
เด้อ แซ่บๆนำกันนะคะ แซ่บพี่น้องแซ่บ กินหูหนูขาว แคบหมูจ้า กากหมูพี่น้อง นัวนัว งดตำบักหุ่งมื้อหนึ่งพี่น้อง บ่มีเวลาเฮ็ดจ้ะมื้อนี้กับค่ำ จะนำกก เครื่องแน่นมากพี่น้อง แคบหมู อร่อยพี่น้อง นัวอีหลี บ่ต้องปรุง ปลาหมึกกรอบ หิวข้าวจ้ะพี่น้อง กินจนเบิด ปกติบ่เบิดจ้ะ หิวมื้อนี้ เมื่อย ซุปน้ำจักบาทวะ แซ่บ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พามากินวุ้นเส้นต้มยำเย็นตาโฟ แซ่บนัวพี่น้อง มา แซ่บคัก โอ้ย อิ่ม คลิปนี้เอาส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้สาวสาและบ่าวหนิงหนึ่งด้วยจ้า มื้อนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย